คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมรถกระบะยกสูง 4 ประตูเกียร์ออโต้ไมล์120,000ค่ะ ตัวนี้เป็นตัว NISSAN NAVARA Black Edition 2.5 ตัว EL นะคะ สีดำใครสนใจนะคะ กระบะยกสูง 4 ประตู ตัว NISSAN NAVARA ช่วงล่างแน่นหนึบมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นรถเข้าใหม่ด้วย ยังไม่ได้เก็บงาน สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดตามได้ในคลิปเต็มค่ะ
Bring that ass back like a boom, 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 boom.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งรถกระบะมือสองคัดเกรดค่ะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถกระบะสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งพามารับชมนะคะ รถเข้ามาใหม่อีกแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่โกดัง 3 ของบริษัทเพชรยนต์มาอัปเดตรถกระบะเข้าใหม่สักนิดนึงค่ะนะคะ มีสีแดงด้วยนะเดี๋ยววันนี้น้ำหนึ่งพามารับชมตัวสีดำค่ะ กระบะยกสูง 4 ประตูเพราะว่าสีดำนานๆมาทีปกติสีแดงสีขาวก็จะมีเข้ามาเยอะเนาะสีดำนานๆมาทีค่ะ สีดำสีเทาดำตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เป็นปี 2019 กับ NISSAN NAVARA Black Edition 2.5 ตัว EL ปี 2019 ใหม่120,000เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะ ยังไม่ได้เก็บงานแค่ล้างทำความสะอาดรู้สึกว่าไปถ่ายรูปเข้าชงและเข้าใหม่ มีการไปถ่ายรูปเข้าใหม่แล้วเดี๋ยวน้ำหนึ่งขอพารับชมคันนี้ก่อน ใครสนใจคันนี้ยังไม่ติดจอง 489,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 8,700 อยู่ประมาณนี้ค่ะ 8,700 ค่ะพี่ๆขาคันนี้นะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ Daytime Running Light และไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ กระจังหน้าได้เป็นสีดำโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนค่ะ พี่ๆขาคาดว่าน่าจะได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยแหละ แต่ถ้าใครที่แบบอยากเปลี่ยนป้ายทะเบียนพี่ขาถ้าจัดไฟแนนซ์นะ สามารถเอาเล่มค่ะ ไปเข้าไฟแนนซ์ได้นะ หมายถึงว่าเล่มเอาไปเข้าไฟแนนซ์ไม่สิเล่มอยู่กับไฟแนนซ์อยู่แล้ว ก็ไปเอาเงินมัดจำนะคะ เอาเล่มออกมาสามารถเปลี่ยนทะเบียนได้นะคะ พี่ๆขาตัวนี้นะจะได้เป็นสติกเกอร์ Black Edition สีดำแล้วเพิ่มสติกเกอร์ก็ดูดุดันมากยิ่งขึ้นเนี่ยค่ะฝากระโปรงก็ได้สติกเกอร์ของตัว Black Edition ตัวนี้นะเป็นตัว 2.5 แต่รุ่นใหม่เขาจะเป็น 2.3 ใช่ไหมมีเข้ามาค่ะพี่ๆขาก็มีเข้ามาเรื่อยๆ คอยติดตามนะ คอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ให้ดีๆเผื่อมีรถกระบะสวยๆเข้ามาพี่จะได้ไม่พลาดรถกระบะนะคะ ที่หนึ่งจะมารีวิวให้ทุกๆท่านได้รับชมกันค่ะเอามาดูในส่วนของแม็กกันบ้างดีกว่า พี่ๆขาตัวนี้ก็จะได้เป็นแม็กสีดำนะ เท่าที่รู้นั่นแหละ ก็เป็นแม็กสีดำของรุ่นนี้ค่ะแม็ก6ลูโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนคันนี้นะรู้สึกว่าจะล้างแค่ภายนอกนะเพราะว่าให้ดูภายในซุ้มล้อยังไม่ได้เก็บงานเลย เดี๋ยวเรามีการเก็บงานปรับสภาพให้ไม่ต้องกังวลนะ ตัวนี้เราเก็บงานปรับสภาพให้อยู่แล้วใครอยากเข้ามาดูตัวรถมาดูสภาพรถเข้ามาได้เลยในเรื่องของเครดิตอย่าเก็บไว้ในใจนะคะ กระบะยกสูง4ประตูถ้ามีเครดิตประวัติดีนะผ่อนดีผ่อนตรงอัพจัดยอดสามารถดันฟรีดาวได้ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้า มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง กระจกมองข้างได้เป็นสีดำเงา ด้านข้างก็ได้สติกเกอร์ลาย Black Edition ค่ะ เป็นกระบะยกสูงนะคะ จะขาดไปไม่ได้ก็คือบันไดด้านข้างค่ะ ก็จะได้มีเส้นสีดำนะไม่ใช่เส้นสีดำเส้นสีส้ม ตัดกับบันไดข้างให้ดูโดดเด่นพร้อมกับกระจกมองข้างที่มีเส้นสีส้มและก็ด้านหน้าค่ะพี่ๆค่ะ ตัวนี้นะเราก็ มีการ ล้างภายนอกเดี๋ยวเรามีการเก็บงานปรับสภาพให้ไมล์120,000 โลก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,600 8,700 ตัวนี้รถเข้าใหม่จริงๆนะคะเนี่ยค่ะให้ดูยังมีป้ายอยู่เลยยังไม่ติดจอง 489,000 ค่ะพาดูโครงสร้างตัวรถกันก่อนนะคะตัวนี้ได้เป็นเบาะหนังเดินตะเข็บด้ายสีส้ม เป็นปรับแมนนวลนะคะเป็นปรับแมนนวลอันนี้ปรับได้6ระดับฝั่งคนขับปรับ6ระดับฝั่งนี้ปรับได้4ระดับนะคะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะพี่ๆค่ะเป็นเกียร์ออโต้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมหากนำรถออกไปและเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลยเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนอันนี้เราอยากให้มั่นใจในส่วนของสภาพรถใครที่ติดตามน้ำหนึ่งนะคะหรือว่าได้รถของน้ำหนึ่งออกไปแล้วถ้าใครดูคลิปนี้อยู่ก็เข้ามารีวิวได้นะคะพี่ๆค่ะเข้ามารีวิวได้เลยนะคะตัวนี้นะคะได้เป็นแอร์ด้านหลังเบาะเป็นเบาะหนังนะคะเดินตะเข็บด้ายสีส้มมีแผ่นยางรองให้เรียบร้อยที่เปิดด้านในเป็นโครเมียมค่ะตัวน็อตต่างๆค่ะไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขนะคะแผงประตูนะคะได้เป็นสีดำตรงนี้เป็นหนังเดินตะเข็บด้ายสีส้มตรงนี้ก็มีช่องใส่แก้วให้ด้วยนะคะนี่ 489,000 สนใจยังไงทักมานะคะหลังคาก็ตัวรับสัญญาณเป็นแบบ shark fin มีไฟเบรกดวงที่3ค่ะระบบไล่ฝ้ากระจกนะคะเป็นกระจกเดิมด้านหลังนะคะตัวช่องรอยต่อตัวรถนะคะกับตัว กระบะนะคะพี่ๆค่ะ สภาพรถนะคะน้ำหนึ่งให้ดูคัสซีเดิมสวยค่ะอันนี้เป็นเกียร์ออโต้ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะปี 2019 นี่ ล้อแม็กนะคะด้านหน้าดิสเบรกนะเมื่อกี้แล้วก็ด้านหลังเป็นดรัมเบรกค่ะถ้าแม็กมีรอยครูดนะเรามีการเก็บงานนะมีการเก็บแม็กให้ค่ะตัวนี้นะยางปีเดียวกับตัวรถค่ะเดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ถ้ายางเนี่ยมันปีเก่าอยู่แล้วปี19อันนี้เราเปลี่ยนให้อยู่แล้วนะคะเปลี่ยนให้อยู่แล้วอ่ะมาดูนะคะด้านหลังนะคะนี่ก็มีล้อแม็กอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอยู่ตรงนี้ น่าจะเป็น ดูก้มต่ำดูอ๋อนะคะ น่าจะเป็นแบบว่ายางอะไหล่พี่ๆค่ะ ยางอะไหล่นะเป็นล้ออะไหล่เนี่ยค่ะให้ดูช่วงล่างสนใจยังไงเข้ามาดูได้นะคะกันชนด้านท้าย แล้วก็มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดอ่ะเปิดสักนิดนึง ยังมีขี้ฝุ่นอยู่เลยนะคะขี้ฝุ่นยังหนาอยู่เลยพี่ๆค่ะเดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้นะอันนี้รีวิวแบบจริงใจให้ดูรถเข้ามาใหม่ยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพเลยค่ะอันนี้คือสีดำเก็บงานแล้วเดี๋ยวมันจะไปอยู่ที่ สำนักงานใหญ่นะคะอยู่ตรงสาขา1ถ้าใครที่ติดตามน้ำหนึ่งน้ำหนึ่งจะรีวิวไปทุกที่เลยทั้งโกดัง3บ้างโซนช่างบ้างนะคะแล้วก็ที่สาขา1บ้างแล้วก็รวมไปถึงบางคันนะก็ไปรีวิวที่สาขา2ก็มีนะคะสาขา2ก็มีไฟด้านหลังนะคะ ไฟด้านหลังอ่ะไม่มีรอยแตกไม่มีคราบไอน้ำเกาะนะคะแล้วก็ซุ้มล้อนะอันนี้ติดคิ้วซุ้มล้อมาให้เรียบร้อยด้วยนะคะตัวนี้เป็นแม็ก อ๋อโอเคพี่ QC ได้เลย อ๋อ อ่ะนะคะก็มีพี่เขาก็จะมา QC นะคะเราก็มาแอบถ่ายก่อนนะคะก็เลยบอกว่า QC ได้เลยค่ะพี่ๆค่ะ นี่ก็คือภายในก็จะได้เป็นเบาะหนังนะเป็นเบาะหนังค่ะพี่ๆค่ะ เป็นเกียร์ออโต้เดี๋ยวเราก็จะมี QC เพราะว่าเป็นรถเข้าใหม่แล้วเขาก็จะไปส่งงานเก็บอันนี้ก็น้ำหนึ่งก็รีบเอามารีวิวก่อนนะคะเพราะว่าตอนที่ช่วงรถเข้าใหม่เนาะก็ไม่ได้รีวิวไม่ทันนะคะรีวิวไม่ทันนี่ค่ะภายในนะคะพวงมาลัยมีฟังก์ชันซ้ายขวาเลขไมล์121,515 โลนะคะมีกล้องมองหลังขณะถอยจอดค่ะพี่ๆค่ะเป็นเกียร์ออโต้ตรงนี้ก็มีช่องใส่แก้วน้ำนะคะ ตรงนี้ก็ถ้าเบาะตรงนี้ทรุดเขาก็จะถอดเบาะแล้วก็ไปหนุนเบาะนะคะแล้วก็เอาไปเก็บงานให้ค่ะเดี๋ยวตัวนี้น่าจะมีการส่งเก็บงานและเก็บรายละเอียดตัวรถละค่ะพี่ๆขา 489,000 ผ่อนเริ่มต้นนะคะจะผ่อนอยู่ประมาณ 8,700 เครดิตดีอัพจัดยอดได้นะสามารถที่จะดันฟรีดาวได้ให้ดูตัวน็อตต่างๆเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันเนี่ยค่ะสภาพรถไม่ช้ำนะอาจจะมีรอยขนแมวบ้างเล็กน้อยนะเนี่ยเดี๋ยวเราก็เก็บงานขัดให้ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเขาจะไปขัดไปส่ง ถอดล้อล้างภายในล้างช่วงล่างค่ะนะคะเบาะด้านหน้านี้น่าจะมีการถอดแล้วก็ไปเก็บอันนี้คือเบาะที่ถอดบางทีที่มาเห็นเนี่ยคือสภาพแบบนี้แหละค่ะแต่บางทีตรงเนี้ยปีกตรงเนี้ยมันบางไปแล้วตรงนี้มันยุบไปแล้วเขาก็จะถอดแล้วก็ไปหนุนค่ะเนาะเราปรับสภาพให้นะคะพี่ๆค่ะรถไม่ได้เป็นอะไรหรอกนะคะไม่ได้มีผลต่อการขับขี่แต่ว่าก็ทำให้ดูสวยให้พี่ๆเอาไปใช้งานได้ยาวๆนะคะเราก็มีการดูแลตรงนี้ให้นี่ค่ะอ่ะมาดูล้อด้านนี้เนี่ยค่ะดูสภาพได้เลยเพราะว่าปกติแล้วถ้าพี่ๆเห็นรถที่ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะซุ้มล้อไม่ใช่แบบนี้แน่นอนอันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคะยังไม่ได้เก็บงานเลยให้ดูแม็กค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะมีการเก็บงานนะคะพี่ๆขาแต่ถ้าแม็กเล็กๆน้อยๆนะคะเขาอาจจะไม่ได้เก็บแต่ว่าถ้าพี่ๆมาดูแล้วคุณลูกค้ามาดูแล้ว request เราเก็บให้ค่ะนะเราก็เก็บให้อ่ะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องด้านหน้าสักนิดนึง เมื่อกี้เอากุญแจให้เขาไป ละ <laughs> มาน้ำหนึ่งขอดูพาดูห้องเครื่องด้านหน้าสักนิดหนึ่ง มาค่ะพี่ๆค่ะขอประทานอภัยนะเมื่อกี้ให้ดูหลังคานะเปิดห้องเครื่องสักนิดนึงค่ะอันนี้ก็จะเป็นแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงก็ยังสภาพยังเดิมสวยอยู่ค่ะนะคะก็อาจจะมีขี้ฝุ่นบ้างเล็กน้อยเดี๋ยวล้างขัดให้อันนี้คือตัวน็อต นี่คือตัวน็อตแล้วก็ด้านข้างรอยเมคอัพต่างๆ ก่อนปล่อยเราจะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็ นี่ค่ะตานิสสัน คานด้านหน้า คานหม้อน้ำ สนใจนะคะ 0961984963 ค่ะ พี่ๆค่ะตัวนี้เป็นตัวนิสสัน 0961984963 เครดิตดีอัพจัดยอดได้เต็มนะคะ สามารถที่จะดันฟรีดาวน์ได้มกอยู่ครบชัดเจน กระบะยกสูง 4 ประตูเกียร์ออโต้ค่ะ ปี 2019 เลขไมล์120,000 โล ใครสนใจคันนี้ทักหาน้ำหนึ่งได้นะคะ 0961984963 ค่ะ เครดิตดี อัพจัดยอดได้เต็ม อันนี้น้ำหนึ่งก็นำมารีวิวให้ดูก่อนเนาะ เดี๋ยวปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว ถ้ายังไม่ติดจอง เดี๋ยวจะพามาดูอีกทีนึงด้วยนะคะ สนใจยังไงทักมาหาน้ำหนึ่งได้ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะคะ ก็หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกมาดูไม่ต้องเสียใจไปนะคะ แอดไลน์หาน้ำหนึ่งได้ตามเบอร์ด้านล่าง 0961984963 ค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งถ่ายรูปด้านหน้าด้านหลังนะคะ ภายในวิดีโอคอลหรือว่าจะให้อัดวิดีโอได้เลย มีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ถ้าจองตอนนี้นะคะ เราฟรีบริการในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะคะ ให้ไปเลยฟรี 1 ปีค่ะ แล้วก็มีจับชิงโชคลุ้นรับบัตรเติมน้ำมันอีกด้วยนะ ถ้าใครสนใจนะพี่ๆค่ะ ช่วงนี้ใกล้จะปีใหม่แล้ว เรามีลุ้นรับโชคให้ด้วยนะคะ สนใจทักมาหาน้ำหนึ่งได้ค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนค่ะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ